สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมากันในหัวข้อของบ้าน 2 ล้านเนี่ยคุณจะได้อะไรบ้างนะเนื่องจากว่าลูกค้าส่วนใหญ่เลยเนี่ยค่ะจะมีงบอยู่ประมาณ 2 ล้านบาทนะคะ ซึ่ง คำถามก็คือ 2 ล้านบาทเนี่ยเขาได้บ้านประมาณไหนแล้วได้แค่ไหนยังไงนะคะ ทีนี้เราจะมีบ้านตัวอย่างที่เป็น case study ให้ดูว่าในราคาที่คุณจับต้องได้คือราคา 2 ล้านบาท เวลาคุณต้องการที่จะสร้างบ้านเนี่ย มันจะได้บ้านประมาณไหนแล้วสเปครายการวัสดุเป็นอย่างไร ฟังก์ชันได้กี่นอนกี่น้ำนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาตัวนั้นมาบอกกันเลย เพื่อที่จะได้คลายข้อข้องใจของทุกคนว่า เอ๊ะ แล้วบ้าน2 ล้านของฉันเนี่ยได้อะไรประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
เรามาดูกันเลยนะคะว่า ในงบประมาณ 2 ล้านของคุณเนี่ยสามารถได้บ้านประมาณไหนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยใน 2 ล้านเนี่ยถามว่าพื้นที่ใช้สอยควรจะเป็นเท่าไหร่ ถ้าจาก ประสบการณ์นะคะที่ทำมาแล้วคุณได้คุณภาพสูงจากบ้านตัวนี้นะคะ ก็คือประมาณ 120 ตารางเมตร จนไปถึง 130 ตารางเมตร คุณสามารถสร้างได้ในงบประมาณ 2 ล้านบาท ซึ่ง 120 ถึง 130 ตารางเมตรเนี่ย มันมีอะไรกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันอันนี้กันเลยนะคะ อย่างยกตัวอย่างอันนี้นะคะ มันอยู่ที่ประมาณ 127 ตารางเมตร จอดรถได้ 1 คัน จอดรถเนี่ยจะจอดรถในอาคาร คุณไม่ต้องไปทำจอดรถด้านนอกนะคะ สามารถจอดรถได้ในอาคารนะคะ โดยในฟังก์ชันแล้วเนี่ยจะมีเฉลียงทางเข้าหน้าบ้านนะคะ เข้ามาจะเจอห้องรับแขกนะคะห้องรับแขกเนี่ยจะอยู่อาคารประมาณ4 คูณ 5 โดยประมาณนะคะ จากนั้นเข้ามาด้านหลังจะเป็นทานอาหารและมีห้องครัว ห้องครัวนี่เป็นห้องเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องครัวเลย แล้วก็มีห้องน้ำด้านล่าง แล้วก็บันได ขึ้นชั้น 2 นะคะ ขนาดอาคารนะคะจะอยู่ประมาณ9เมตร20นะคะคูณด้วย9เมตร20ก็ค่อนข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งสามารถขยับได้ไหมขยับได้นะคะ ก็คือสามารถ error ได้อย่างที่บอกว่า 120ถึง130 ตารางเมตร ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ เช่นจะเพิ่มอาคารด้านหลังนี้ให้เป็นตรงๆ หรือว่าเพิ่มตรงซักล้างตรงนี้ออกมา หรือยื่นอาคารเต็มก็ได้เหมือนกัน อันนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นแปลนชั้นล่างนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นในส่วนของแปลนชั้นที่ 2 มาดูกันว่าในส่วนของแปลนชั้นที่ 2 ได้อะไรบ้าง จากขึ้นบันไดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ขึ้นมาจะเจอในส่วนของห้องโถงตรงนี้ นะคะ ด้านบนได้ถึง 3 ห้องนอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนที่ 1 ห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 จะสังเกตว่าห้องนอนที่ 1 จะเป็น Master Bedroom ก็คือมีห้องน้ำในตัว จะสังเกตว่าพอขึ้นบันไดมาแล้วเข้าห้องนอนนะคะ สามารถเข้าห้องน้ำด้านข้างตรงนี้ได้นะคะ ก็จะมีในส่วนเปียกส่วนแห้งนะคะ โซนตู้เสื้อผ้าแล้วก็ห้องนอน ถัดไปห้องนอนที่2นะคะ ห้องนอนที่ 2 ห้องนอนที่3เนี่ยจะสามารถใช้ห้องน้ำส่วนกลางตรงนี้ได้ จะสังเกตว่าเห็นเป็นห้องน้ำส่วนกลางก็คือนะคะ มีส่วนเปียกส่วนแห้งนะคะ สามารถอาบน้ำได้ นะคะ 2 ห้องนี้ใช้ห้องน้ำร่วมกัน ห้องนอนที่2นะคะ ขนาดก็จะอยู่ประมาณที่4นะคะ คูณ 3.5 นะคะ เมตร แล้วก็มีระเบียงด้านนอก ในส่วนห้องนอนที่ 3 จะเป็นขนาดห้องก็คือ4คูณ4 4คูณ4นี้คุณสามารถใช้เตียง5ฟุต6ฟุต หรือเตียง3ฟุตครึ่ง2เตียงก็ได้ สามารถมีโต๊ะทำงานเล็กๆก็ยังได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีตู้โซนตู้เสื้อผ้า จะเห็นว่าด้านบนได้ถึง3นอนเลยทีเดียวนะคะ แล้วฟังก์ชันก็ค่อนข้างครบด้วยมีห้องน้ำนะคะ ในข้างบน2ห้อง เลยถือว่าห้องบ้านหลังนี้นะคะ มี ห้องน้ำถึง3น้ำ แล้วก็มีห้องนอนถึง3นอน แล้วก็มีครัวด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องรับแขก มีโต๊ะ มีโซนทานข้าว ซึ่งจริงๆแล้วในระดับบ้าน2ล้านได้ถึง3นอน3น้ำเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นค่ะ กรณีที่คุณเนี่ยจะไปสร้างบ้านนะคะ แล้วมีงบประมาณ2ล้าน คุณสามารถเลือกได้ถึง3นอน นะคะ หรือในกรณีที่คุณบอกว่าคุณอยากได้ ห้องนอนด้านล่างนะคะ เรากลับไปที่แปลนชั้น1กันอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะแปลนชั้น1 กรณีคุณบอกว่าคุณอยากได้ห้องนอนด้านล่าง คุณก็สามารถ ปรับ ได้นะคะ โดยคุณอาจจะขยับฟังก์ชันนะคะหากคุณมีที่เหลือเพียงพอมากกว่านี้ หลังนี้เนี่ยลงประมาณ 50 ตารางวาได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดคุณอยากได้ห้องนอน นะคะ คุณสามารถ ปรับนะคะ เป็นห้องนอนด้านหลังได้นะคะ แล้วก็ครัวคุณอาจจะเล็กลงกว่านี้ ทานข้าวอาจจะมาอยู่ ด้านหน้าแล้วปรับข้างหน้าให้ยาวขึ้น หรืออีกกรณีหนึ่งค่ะ คุณสามารถ จอดรถด้านนอกในกรณีที่คุณมีที่เพิ่มนะคะ คุณอาจจะจอดรถไปด้านนอก ตรงนี้คุณปรับเป็นห้องนอนก็ได้ มันสามารถขยับปรับเปลี่ยนได้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดคุณ บริหารพื้นที่ได้อยู่ใน 120-130 ตารางเมตร พื้นที่ใช้สอยบนกับล่างรวมกันนะคะ ก็จะสามารถทำให้คุณคุมงบประมาณได้ โดยวัสดุคุณไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ในราคา 2 ล้านที่ตามฟังก์ชันนี้เนี่ย ได้ทั้งการบริการในเรื่องของ ยื่นอนุญาตนะคะทำแบบยื่นน้ำไฟนะคะกระเบื้อง ที่ปูพื้นราคาอยู่ในประมาณ 200-250 บาทต่อตารางเมตรนะคะแล้วก็มีสุขภัณฑ์แล้วนะคะมีสุขภัณฑ์ดวงโคมมีกระเบื้องแต่ที่ไม่มีก็คือส่วนครัวปกติบริษัทรับสร้างบ้านเขาจะไม่ได้ใส่ชุดครัวตัวนี้ให้นะคะที่เห็นเป็นสีขาวเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นห้องโล่งไว้ซึ่งถ้าคุณต้องการเป็นครัวก็สามารถให้เขาทำเป็นครัวแบบ เป็นครัวหนักก็คือก่อปูนได้หรือถ้าคุณเป็นครัวสำเร็จก็ให้ทางบริษัทที่ทำครัวเนี่ยเข้าไปติดตั้งได้เลยเหมือนกัน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ค่อนข้างที่จะครบแล้วนะคะฝ้าระบบไฟน้ำ มีให้ครบในราคา2ล้านแล้วก็มีรับประกันโครงสร้างด้วยดังนั้นวันนี้นะคะคุณสามารถคลายข้อข้องใจได้เลยว่า2ล้านเนี่ยคุณได้อะไรบ้างแต่ถ้าบอกว่า2ล้านแล้วคุณต้องการ4นอน5น้ำ2ที่จอดรถบอกได้เลยค่ะว่ามันไม่สามารถทำได้หรือถ้าทำได้คุณก็ต้องไปเสี่ยงกับ วงจรเดิมก็คือแล้วผู้รับเหมาจะทิ้งไหม นะคะหรือว่าออกแบบไปแล้วผู้รับเหมาบางคนบอกว่าทำได้แต่ถึงเวลาจริงๆทำไม่ได้หรือบางคนออกแบบให้คุณแล้วบอกว่าทำได้แต่ไม่รับก่อสร้างให้คุณไปหาผู้รับเหมาเองคุณก็ต้องไปหาผู้รับเหมาที่ไม่รู้ว่า เขาทำได้จริงจนจบงานหรือเปล่า ดังนั้นอันนี้จะเป็นคลิปที่สามารถบอกให้คุณทราบได้เลยว่า2ล้านคุณได้อะไรประมาณไหนซึ่งอาจจะไม่ใช่แปลนนี้ก็ได้อันนี้เราเป็นการยกตัวอย่างว่า127ตารางเมตรเนี่ยได้ประมาณนี้เลยได้ถึง3นอน3น้ำเลยด้วยกันเพราะฉะนั้น120ถึง130คุณจะ adapt แบบไหนก็ได้ ซึ่งอยู่มันสามารถทำได้ในงบประมาณ2ล้านนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นไอเดียนะคะเกิดใครสงสัยหรืออยากสอบถาม สามารถแอดไลน์มาได้นะคะที่ไลน์ ระเบียงขาวนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ